โอ้ยดูไม่ทันใครดูทันมั่ง
เสียงคือตายค่ะ สตาฟเดินเลยค่ะ
เย้
อีกข้อแล้วนะทุกคน สาม
อีกข้อกุหลาบดอกนี้เอาลมมาแทงหัวใจ
รีบแย่งเล่นนะ
<laughs> สปอยสปอย
ต่อไปนะคะ อัคคีภัย
กุเรงกา ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะคะ
ตอบเก่งมากเก่งมาก กุเรงอะไรวะ กุเรงนั่นแหละ
อันนี้ยาวหน่อยยาวหน่อย บ้านปริศนากับแฟนเก่า อีกรอบได้ไหมคะ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ อีกรอบนะ อีกรอบนะ สาม สอง หนึ่ง มองไม่เห็นนะคะ ถูกต้องค่ะบ้านคนจีน อันนี้ดีกว่า อาจจะยากหรืออาจจะง่าย วันที่2กุมภาพันธ์ เฮ้ย เป็นวันเกิดของใครคะ
ฮะวันเกิดอะไรนะ
วันเกิดเคโกค่ะ
อ๋อ รู้ได้ไงอ่ะเตง
ต่อไปจะเป็นของรางวัล
อาจารย์เคโงเกิดวันที่2 กุมภาแล้วเกิดวันอะไรคะจันทร์อังคารพุธพฤหัส อันนั้นก็เกินไปอาผ่าน
ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลที่
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
Exclusive มีชิ้นเดียว เป็นกิฟต์ตอกอันนี้
กิฟตอกคนลวงใช่ไหม
มันง่าย ใช่จ้ะตกคนลวง
อ๋อกิฟตอกคนลวง
คำใบ้นะคะ เตรียมตัวยกมือนะคะ กุหลาบแล้วนะ
โอ้ท่วมท้น
ตรงไหนลูกตรงนู้นเหรอ
ท่วมท้น
หรือว่าอีกรอบ
ไหน
เอาอีกรอบไหมอีกรอบไหม
อ้าวไอซ์บอกว่าคุณ อะไรนะ
คุณมนัสหรือเปล่าคะ
อ๋อคนนี้เป็นเจ้าแม่คนลวงนี่ก็สมฉายนะคะเนี่ย
เออว่ะ
แหมไม่มีเลย อ่ะตอบค่ะตอบ
เย้
เอ๊
เราเดินทางมากี่คำถามแล้วนะคะ
ไม่รู้เลยค่ะ ของหมดยังคะแจกให้หมด
ยังค่ะได้เรื่อยๆเลยจริงๆแล้ว
ได้เรื่อยๆกุหลาบเราเดินไปแล้วค่ะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ อาจจะยาก ลอตเตอรี่300 ล้านเยน
อ้าวแล้ว staff ใครจ้องมั่งอ่ะ คุณ super reviewer ค่ะ ฮะ อ๋อคุณพุทธก่อนอ่ะสองคนนี้ดูอยู่ไหม คุณพุทธคุณ 1 million dollar อ่ะให้ละกันวันจริงๆชื่อ Million Dollar Man ขอบคุณค่ะ แต่คุณพุทธรู้ว่าคนเขียนเดียวกับ อะไรนะคะ Hundred Flower ใช่ค่ะ
เรายังมีเวลาไหมคะ มีเราสามารถได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
จนกว่าของหมด
อ่ะอันนี้เป็นคำถามประโยคเดียวเลยคำเดียวเลย พระค่ะ
คุณนุกอ่ะน้องบอกคุณนุกก่อน ปกสีแดง ที่มีพระหันหลัง ตัวหนังสือสีดำ บอกละเอียดขนาดนี้แล้วให้เธอ ต้องบอกชื่อก่อนสตาฟเคียวมาค่ะ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวข้าว
เอ๊ะ
<laughs> เคียวไคฉีนะคะอุปกรณ์เกี่ยวข้าว ต่อไป
อันนี้ดีกว่า เริ่มมาแล้วค่ะ
อืม
เตรียมตัวนะคะ จดหมายจากฆาตกร ว้าย
อู้
เร็วมาก
สุดยอด เชื่อมได้ไงเนี่ย จดหมายจากฆาตกรเหมือนของอาจารย์เคโงะ แต่จริงๆเป็นเล่มไทชูพัฒน์ที่รัก
ต่อไปนะคะเตรียมตัวนะคะทุกคนยกได้นะหรือว่าทุกคนแบบว่าจำไม่ได้ ตุ๊กตาพูดได้ ได้ได้เคยเล่นใช่ไหมเคยเล่นใช่ไหม
มาเลยข้างหลัง
นี่ชื่อเต็มด้วย
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด อ่า ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะ
อันนี้ก็ค่อนข้างนิดนึงนะคะเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะคะ นักแสดงละครเวที7คน
โอ้ยเร็วไวมาก
ไม่ไวมากยังไม่ทันจบคำเลย ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ เลี่ยมม่วงของเรา
เราจะเล่นถึงพรุ่งนี้เช้านะคะเพราะว่า
<laughs>
รางวัลเยอะมาก
เอาจริงๆทุกคน ไปต่อเลยไหมหรือว่ายังอยากเล่นต่อคะมีใครอยากเล่นต่อไหมคะ อยากเล่น คุณนุกได้ไปกี่รางวัลแล้วคะ